นาแปลงที่1นะครับผม หว่านข้าวเสร็จปรากฏว่าฝนกระหน่ำลงมาทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ข้าวยังไม่ทันได้งอกเลยนะครับ น้ำท่วมซะแล้ว คาดว่าน่าจะจบข่าวนะครับ ค่อยหาวิธีการในการทำนาใหม่ ส่วนแปลงที่2นะครับ ข้าวก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะครับผม แต่ว่าพื้นนาตรงนี้นะครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับ น้ำจากที่นาข้างๆก็จะไหลลงมารวมตรงนี้ ครับผม ตอนนี้ข้าวเขาก็พยายามที่จะยืดตัวขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามีฝนขึ้นมาอีกสักรอบนึงนะครับ ก็ไม่น่าจะรอดนะครับสำหรับแปลงนี้ แปลงที่3นะครับ ข้าวงอกขึ้นมาได้ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่าฝนกระหน่ำลงมานะครับ เป็นการดีเลยนะครับ ไม่ต้อง ใช้อะไรในการควบคุมหญ้านะครับ ใช้เพียงน้ำ ครับผม พอดีพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ ส่วนแปลงที่4นะครับผม ข้าวก็ ขึ้นห่างๆนะครับ ตอนแรกก็คิดว่า ถ้าไม่มีฝนเนี่ยมันต้องหญ้าเยอะแน่เลยนะครับ แต่พอฝนมานะครับ ข้าวก็ขึ้นมาสวยงามนะครับผม ไม่มีหญ้าเลยนะครับ น่าจะแตกกอดีนะครับ ข้าวห่างๆแบบนี้ ส่วนแปลงสุดท้ายนะครับ หว่านก่อนเพื่อนเลยนะครับผม คิดว่า หว่านเสร็จแล้วนะครับ ข้าวจะขึ้นก่อนเพื่อนนะครับผมพอได้รับน้ำฝนแล้วมันก็จะ เจริญงอกงามครับ แต่ปรากฏว่ากว่าฝนจะมาครับหญ้าก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ทั้งข้าวทั้งหญ้านะครับ แปลงนี้